ทักทายสวัสดีครับ ก่อนนอน นอนฟังเสียง อึ่งร้องครับ อืม สวัสดีครับหนึ่งท่านที่เข้ามานะครับ เข้ามาทักทายได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับที่ยังไม่นอนกัน ดูหน้ากันเพลินๆไปอย่างนี้แหละครับ ง่วงก็นอนนะครับ ใครไม่ง่วงก็มาทักทายกันได้ครับ มีหกคนนะครับ มีหกคนแล้ว มีหกคนแล้ว มาทักทายกันได้เด้อครับเด้อ มีอันใดก็มาคุยกัน เป็นคนอีสานนะครับ เป็นคนอีสาน เว้าลาวได้ เว้าไทยได้ เว้าอีสานได้บ่ผิด เว้าอีสานได้ เว้าไทยได้ พิมพ์เข้ามาคุยทักทายกันได้ครับ เพราะว่า วันนี้ทั้งวันนะครับ การที่เรา ออกไปซื้อของนะครับ เพื่อมาใช้ในครอบครัว ก็ ก็ ก็เห็นนะครับ เห็นความต่างของมนุษย์ ความต่างของมนุษย์ เห็นความดิ้นรนของมนุษย์ เห็นความต่อสู้ของมนุษย์แต่ละคนก็ถือว่าเป็นประสบการณ์หนึ่งในชีวิตนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ขับรถเข้าในที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ในตัวเมือง ก็ไปเห็นการจอดรถนะครับ จังหวะในการจอดรถ จังหวะต่างๆก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญนะครับเนาะ เราก็ต้องเบิ่งระยะไกลนิดนึง เพราะว่าห้างสรรพสินค้านั้นมีหม้องจอดรถเป็นชั้นเป็นชั้น แล้วก็ต้องอาศัยความระมัดระวังนิดนึงในการเดินทางขึ้นไปยังชั้นต่างๆ เป็นโค้งขึ้นไป โค้งขึ้นไปแม่นบ่ครับ มันก็ทำให้เราต้องระมัดระมัดระวังมากยิ่งขึ้น การที่เราระมัดระวังในการทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะการขับรถการทำอะไรต่างๆ มันก็จะทำให้เราคล่องตัว พอจังหวะหนึ่งกำลังที่จะออกรถไป ก็มีรถคันหนึ่งนะครับ แซงขึ้นมาปึ๊บปั๊บแป๊บเดียวนะครับ แต่ก็ไม่แซงมา มา มาเยอะแล้วครับ แซงขยับออกมา โผล่ โผล่หน้ามาประมาณ ยังไม่ถึงกระจกรถของเขา เราก็พึงระวังได้ เราก็ชะลอและจอดให้เขาไปก่อนนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งดีนะครับ ที่เราระวังในการขับรถนะครับ พอจอดรถได้นะครับ พอ พอจอดรถได้ครับ ลงรถไปขึ้นลิฟต์ครับผม ลิฟต์มันสิลงขึ้นลงขึ้นบ่ครับ ก็มีผู้หญิงอยู่สองคนแม่กับลูก ยืนอยู่ ก็นึกว่าเพิ่นสิท่าขึ้นลิฟต์ แต่แท้แท้แท้ๆแล้วเพิ่นท่าลูกชายเพิ่น บัดทีนี้ฝนก็ตกช่วงนั้นครับ ก็พอฝนตกแล้ว ผู้หญิงกับลูกก็พากันย่างไปทางบันไดครับ อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นฝั่งหนึ่งเป็นบันได ฝั่งหนึ่งสิเป็นลิฟต์ ทางผมก็สิขึ้นลิฟต์ไปครับ อืม นายออดนี่ขึ้นลิฟต์ไป ส่วนผู้หญิงคนนั้นก็ขึ้นบันย่างลงบันไดไป ลงบันไดไปก็เจอกันพอดีครับ ฝนตกแรงครับทีนี้ ฝนสาด ฝนแรง ผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นก็คิดว่ามันฝนสิตกใส่ศีรษะเพิ่น เพิ่นเลยบ่ย่างครับ นายออดก็เลยย่างไปครับ นายรองอ๊อดชาแนลก็ย่างไปครับ เพิ่นก็ว่า เอ้า ฝนบ่ตก เอ้า เพิ่นเงยหน้าขึ้นไป โอ้ มีหลังคาเพิ่นว่า <laughs> ก็เข้าไปในห้างสรรพสินค้าได้ครับ ฝนบ่ตกใส่ อ่า กระหม่อมใส่หัวเราดอก พอไปขึ้นไปปั๊บ พอย่างไปปั๊บ ไปห้างสรรพสินค้าไปปั๊บ ก็ไปจับเอารถเข็น ก่อนสิไปจับรถเข็นครับ ก็มีแม่ลูกนะครับ อยู่ สองสาม คน แม่แล้วก็ลูกอีกสองคนนะครับ อยู่รถเข็น คล้ายๆว่ารถเข็นน่ะมันมีหม้อง หม้อง หม้องบริการนะครับ หม้องบริการ บริการให้เราเอารถเข็นไปแม่นบ่ครับ บาดทีนี้ก็เพิ่นก็ยืนกันไว้ พอดีลูกชายเพิ่นเห็นเพิ่นก็ชำเลืองเพิ่นก็เรียกว่าแงก แงก แงก แงกตรงไอ้บังคับรถเข็นไปบัดทีนี้ ก็พอให้เราได้ขยับออกได้ อืม อ่า ทีนี้ก็ไปซื้อของครับทีนี้ซื้อของ ตอนแรกก็ไปซื้อของอะซื้ออย่างเดียวซื้ออย่างเดียว บัดแฟนบอกว่าซื้อของมาเลย มา มาไว้ในบ้านเลย มาในเรือนเราเลยว่าซั้น ก็ถือว่าได้ไปซื้อของให้แฟนเจ้าของ แล้วก็ไปซื้อของใช้ส่วนตัวเจ้าของนำ ตอนแรกว่าจะซื้อแต่แนวมาติดป้ายบ้าน ป้ายบ้านของในรองอ๊อดชาแนลก็สิเป็นเรื่องของป้ายบ้านที่มีเลขที่แล้วก็จะมี อ่า ติดอยู่หน้าบ้านนะครับเนาะ มันก็หลุดได้ มันอาจสี่ปีมั้ง สามปี สี่ปีมันก็หลุดลง ก็เลยได้เอามาติดใหม่ บัดทีนี้ฝนตกก็เลยบ่ได้ติดดอกครับ ก็เลยได้ซื้อของใช้ของสอยมานำ ของใช้ที่ซื้อมาก็มีหลายอย่างครับ มันก็มีแนวจำเป็นของทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ทั้งของลูกนำเนาะครับเนาะ พอจากนั้นก็เดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปเรื่อยๆ เบิ่งเมนูรายการอาหารอยู่ ก็สังเกตผู้คนเพิ่นก็ฝักไขว่ควักไขว่พากันซื้อของ บางคนก็ดูเพลินๆเหมือนกับในรองในออด รองอ๊อดชาแนลนี่แหละ ก็คือเบิ่งหยังเพลินๆไปเพลินๆไป บ่ฟ้าวครับ บ่ฟ้าว พอเราบ่ฟ้าวเราก็ทำหยังก็ค่อยค่อยคิดค่อยอ่าน บางอย่างเราบ่รู้จักเราก็เบิ่งตัวหนังสือไป เบิ่งไปก็รู้นั่นรู้นี่ไปก็โอเค คือบางเทื่อเราทำตัวให้บ่รู้เรื่องรู้ราว เพื่อที่สังเกตพฤติกรรม เพื่อที่จะค้นหาสิ่งที่เราหาบ่เห็นหรือหาบ่พ้อหรือบ่รู้จัก โดยใช้สติ บางเทื่อก็เบิ่งเน็ตครับ เบิ่งเน็ตว่าอันนี้คืออิหยัง อันนั้นคืออิหยัง ซื้ออันนี้ถูกต้องบ่จั่งซี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของการที่เราสิค้นพบ สิ่งนั้นๆที่เราหาบ่เห็นนะครับ ก็ถือว่าผู้รับชมมื้อนี้ก็ถือว่าหลายเติบอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม พอซื้อของได้หลายครบทุกอย่างแล้ว ก็กลับมาเรือนนะครับ ก็ถือว่าจังหวะขึ้นรถบัดนี้ครับ อีกคือกัน พอขึ้นรถก็มีรถคันหนึ่งสิถอยนะครับ พอดีรองอ๊อดชาแนลก็สิเดินหน้าออกไปคือกัน แต่รองอ๊อดชาแนลก็เลยหยุดชะลอให้รถคันนั้นถอยลงออกมาก่อน คือบางเทื่อเราใช้น้ำใจของการดูแลกันและกันตลอดเส้นทางบ่ว่าจะเป็นหม้องจอดรถจอดลา หม้องไปหม้องมา เราก็สิปลอดภัย แต่พูดถึงแล้วมื้อนี้ก็มีเรื่องราวที่ประทับใจอยู่ประมาณนี้ ก็ฝากคนที่ติดตามช่องรองอ๊อดชาแนลในไลฟ์สดหรือในอ่าช็อตหรือในวิดีโอก็ขอให้เป็นกำลังใจกันครับ กดไลค์ กดให้กำลังใจกัน กดแชร์ เป็นประสบการณ์ให้ผู้อื่นได้เห็นว่าการที่เราเฮ็ดดีเพื่อสังคม หรือเฮ็ดดีก็เพื่อคนส่วนรวม ก็ทำให้คนส่วนรวมนั้นมองเห็นว่าเรานั้นเฮ็ดด้วยความตั้งใจ เฮ็ดด้วยความมีใจอันบริสุทธิ์นะครับ จั่งซั้นก็ถือว่ามื้อนี้ก็ถึงเวลาที่รองอ๊อดชาแนลจะขอคำว่ากล่าวคำว่า อ่า ราตรีสวัสดิ์ครับ มันอาจจะบ่โดนครับ แต่ก็ถือว่าเว้าอยู่สิบเอ็ดนาที มีผู้มาชมหลายเติบอยู่ และยังมีผู้กดไลค์ให้ ถึงจะมีการดูนิดหน่อย หรือจะมีการกดไลค์นิดหน่อย ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้น เริ่มต้นของการมาแชร์ประสบการณ์ แชร์ความคิดความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน ในการดำเนินชีวิต ในการใช้ชีวิต เป็นอีกช่องหนึ่งครับที่อาจจะพอช่วยให้ท่านได้ชื่นใจ ได้ประทับใจในการดำเนินชีวิตบ่มากก็น้อยนะครับ ฝากเอาไว้ครับสำหรับช่องเล็กๆนะครับ ช่องรองอ๊อดชาแนล เพื่อที่สิได้สร้างรายได้ทาง YouTube กับเพิ่นแหน่นะครับ อีกหลายเติบอยู่ครับ อีกหลายเติบอยู่กว่าสิฮอดมื้อนั้น มันบ่มีคลิปปัง บ่มีวิดีโอปัง หรือบ่มีอ่าช็อตปัง หรือบ่มีไลฟ์สดที่ปัง แต่ก็ถือว่าออกมาจากใจ ออกมาจากความรู้สึก ออก ออกมาด้วยการแลกเปลี่ยน เพื่อมาอ่าถ่ายทอดความรู้สึก แล้วก็กิจกรรมสนุกสนานในครอบครัว แล้วก็คนรอบข้าง เพื่อให้เกิดพลังใจที่ดีต่อกันต่อไป หลับฝันดี แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ